นิทานเรื่อง ความหวังของแม่ แม่เป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่ง และมีความหวังอย่างมากสำหรับลูกชายของเธอ อ้วน อ้วนเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ แม้ว่าแม่จะมีชีวิตที่ยากลำบาก แต่เธอก็พยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ลูกชายมีอนาคตที่ดี แม่ทำงานหนักทุกวัน เพื่อหาเงินมาส่งเสียอ้วนเรียน และพยายามสอนให้เขาเป็นคนดีและมีความกตัญญู ครอบครัวของอ้วนมีฐานะยากจน แม่ต้องทำงานหลายอย่างเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ตั้งแต่การทำงานในไร่ไปจนถึงการรับจ้างทำความสะอาดบ้านในหมู่บ้าน แม้ว่าแม่จะต้องทำงานหนัก แต่เธอก็ไม่เคยละเลยการดูแล และสอนสั่งลูกชาย เธอพยายามปลูกฝังคุณค่า ความกตัญญู และความรักในครอบครัว ให้อ้วนตั้งแต่ยังเล็ก แม่มีความหวังอย่างมากว่าอ้วนจะเติบโตเป็นคนดี และมีอนาคตที่สดใส เธอต้องการให้อ้วนได้รับการศึกษา และมีชีวิตที่ดีกว่าเธอ แม่เชื่อว่าอ้วนจะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และสร้างความภูมิใจ ให้กับครอบครัวได้ เธอฝันว่าอ้วนจะเป็นคนที่มีความกตัญญู และรู้คุณค่าของความรัก และความเสียสละที่แม่มีให้ อ้วนเป็นเด็กชายที่น่ารัก และมีพลัง แม่ดูแลอ้วนอย่างดี ตั้งแต่การทำอาหารเช้าให้ทุกวัน การซักเสื้อผ้า ไปจนถึงการช่วยทำการบ้าน แม่สอนอ้วนให้รู้จักคุณค่าของความขยันหมั่นเพียร และการช่วยเหลือผู้อื่น ในยามที่ต้องการ อ้วนมักจะเห็นแม่ทำงานหนักทุกวัน เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดี แม่พยายามให้โอกาสอ้วนในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในทุกด้าน อ้วนได้เข้าโรงเรียน และเรียนรู้วิชาต่างๆ เขาชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์เป็นพิเศษ นอกจากนี้แม่ยังสนับสนุน ให้อ้วนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน เช่น การเล่นกีฬา และการเข้าร่วมชุมนุมวิทยาศาสตร์ แม่สอนอ้วนให้รู้จักคุณค่าของการทำงานหนัก และความกตัญญู เธอบอกอ้วนเสมอว่า แม่ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดี อย่าลืมว่าความพยายามของลูก คือความภูมิใจของแม่ แม่พยายามปลูกฝังให้อ้วนมีความมุ่งมั่นในการเรียน และทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจ เมื่ออ้วนเข้าสู่วัยรุ่น พฤติกรรมของเขาเริ่มเปลี่ยนไป อ้วนเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น และต้องการอิสระ เขามักจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆมากกว่ากับแม่ บางครั้งเขารู้สึกว่าแม่เข้มงวดเกินไป และไม่เข้าใจความต้องการของเขา ความขัดแย้งระหว่างแม่และอ้วนเริ่มเกิดขึ้นเมื่อแม่พยายามควบคุม และแนะนำเขาในเรื่องต่างๆ อ้วนรู้สึกว่าแม่ไม่ให้ความอิสระ และต้องการให้เขาทำตามที่แม่ต้องการเสมอ แม่พยายามอธิบายถึงเหตุผลในการสอนสั่ง แต่บางครั้งอ้วนก็ไม่ฟัง และเริ่มโต้เถียง รอเดี๋ยวครับ มีคนกลุ่มหนึ่งชอบดูวิดีโอของผม และกดติดตามผมอย่างเงียบๆ คนแบบนี้น่ารักมากๆ ขอให้มีความสุขทุกวันครับ ต่อ อ้วนเริ่มไม่ฟังคำสอนของแม่ และเริ่มใช้ชีวิตตามใจตัวเอง เขาเริ่มกลับบ้านดึก ไม่สนใจการเรียน และใช้เวลามากกับเพื่อนที่ไม่ดี แม่พยายามเตือน และให้คำแนะนำ แต่อ้วนกลับไม่สนใจ และยังคงทำตามใจตัวเอง อ้วนเริ่มเจอปัญหาหลายอย่างในชีวิต เช่น ผลการเรียนที่ตกต่ำ การทะเลาะกับเพื่อน และปัญหาทางการเงิน แม่พยายามช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ แต่อ้วนไม่ยอมฟัง เขารู้สึกว่าตัวเองสามารถจัดการปัญหาได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าแม่จะพยายามอย่างมากในการช่วยเหลือ และให้คำแนะนำ แต่อ้วนยังคงดื้อ และไม่ยอมฟัง เขายังคงทำสิ่งต่างๆ ตามใจตัวเอง และไม่สนใจคำสอนของแม่ แม่เริ่มรู้สึกหมดหวัง แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ แม่เริ่มเห็นว่า ความหวังและความฝัน ที่เธอมีต่อลูกชายเริ่มถูกท้าทาย อ้วนไม่สามารถทำตามความหวังของแม่ได้ และเริ่มใช้ชีวิตแบบไม่รับผิดชอบ แม่รู้สึกเจ็บปวดและเสียใจ แต่เธอก็ยังคงพยายามให้ความหวัง และคำแนะนำกับลูกชายของเธอ อ้วนไม่สามารถทำตามความหวังของแม่ได้ เขาล้มเหลวในการเรียน และไม่สามารถหางานที่มั่นคงได้ อ้วนใช้ชีวิตแบบไม่รับผิดชอบ ทำให้แม่ต้องเสียสละหลายอย่างเพื่อดูแลเขา และพยายามช่วยให้เขากลับมาเป็นคนดี แม่ต้องเสียสละทั้งเวลาและทรัพยากร เพื่อดูแลอ้วน เธอต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อหาเงินมาใช้จ่าย และพยายามหาทางช่วยให้อ้วนกลับมาเป็นคนดี แม่ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกชายของเธอมีอนาคตที่ดี แม้ว่าแม่จะทำทุกอย่างเพื่อเขา แต่อ้วนยังคงไม่เห็นคุณค่าของแม่ เขายังคงทำตัวเป็นคนอกตัญญู ไม่ฟังคำแนะนำ และยังคงใช้ชีวิตแบบไม่รับผิดชอบ แม่รู้สึกเสียใจ และหมดหวัง แต่เธอก็ยังคงรักและห่วงใยลูกชายของเธอ เมื่อเวลาผ่านไป แม่เริ่มมีปัญหาสุขภาพ เธอรู้สึกเหนื่อยล้า และอ่อนแอมากขึ้น เธอต้องการความช่วยเหลือจากอ้วนในการดูแลและจัดการเรื่องต่างๆ แต่กลับพบว่าอ้วนไม่สามารถรับผิดชอบได้ ในช่วงเวลาสุดท้ายของแม่ เธอรู้สึกเจ็บปวด และเสียใจที่ลูกชายของเธอไม่สามารถทำตามความหวัง และความฝันของเธอได้ แม่จากไป โดยที่อ้วนยังไม่สามารถพิสูจน์ความดี และความกตัญญูให้แม่เห็น อ้วนยังคงทำตัวเป็นคนอกตัญญู และไม่เห็นคุณค่าของแม่ หลังจากที่แม่จากไป อ้วนเริ่มสะท้อนตัวเอง และรู้สึกเสียใจกับการกระทำที่ผ่านมา เขาเริ่มคิดถึงคำสอน และความหวังที่แม่มีให้กับเขา อ้วนรู้สึกว่าตัวเองทำผิดพลาดมากมาย และไม่สามารถทำตามความหวังของแม่ได้ อ้วนเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของความกตัญญูและความรักที่แม่มีให้ เขารู้สึกเสียใจกับการที่เขาไม่ฟังคำสอน และไม่เห็นคุณค่าของแม่ อ้วนเริ่มเข้าใจว่าการเป็นคณะกันอยู่ และรู้คุณค่าของความรัก และความเสียสละของแม่เป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิต อ้วนตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง และทำความดีเพื่อให้แม่ภูมิใจ เขาเริ่มพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ทั้งการทำงาน การดูแลครอบครัว และการช่วยเหลือผู้อื่น อ้วนพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้แม่รู้ว่าเขารู้สึกเสียใจ และพยายามทำสิ่งที่ดี เพื่อให้แม่ภูมิใจ แม้ว่าแม่จะไม่สามารถเห็นสิ่งที่เขาทำได้อีกแล้ว เรื่องราวของอ้วนเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นถึงความสำคัญของความกตัญญูและการรู้คุณค่าของความรัก และความเสียสละที่พ่อแม่มีให้ เราควรฟังคำสอน และคำแนะนำของพ่อแม่ และทำสิ่งที่ดี เพื่อให้พวกเขาภูมิใจในตัวเรา ข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องราวของอ้วน 1. ความกตัญญูเป็นคุณค่าที่สำคัญในชีวิต 2. การฟังคำสอนและคำแนะนำของพ่อแม่ สามารถช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีและมีความหมาย 3. ความรักและความเสียสละของพ่อแม่เป็นสิ่งที่เราควรรู้คุณค่า และตอบแทนด้วยการทำสิ่งที่ดี 4. การเปลี่ยนแปลงตัวเองและทำความดีสามารถทำให้เรารู้สึกภูมิใจ และมีความหมายในชีวิต ขอบคุณมากๆที่กดติดตาม ขอให้คุณโชคดีและน่ารักตลอดกาล แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณครับ